ประธาน ประธาน ตื่นครับ เดี๋ยวแก้ส่วง
แก้ส่วง โอ้ ง่วงนอนนะครับ ดูแอดมินตัดต่อหนังภูพานสะอื้น ตี 3 ทุกวันนะครับ ก็เลยเพลียร่างกาย วันนี้ก็เลยจัดมะนาวแก้ง่วง ก็จะมีพริกเกลือ โอ้ย ก็จะมีพริกเกลือ น้ำตาล ผงชูรส พริกป่นนะครับ มะนาวปอกเปลือก โอ้ย ส้มโพดนี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ ส่วงเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ภูพานสะอื้น 7 มีนาคม ในโรงภาพยนตร์นะครับ แต่วันที่ 13 ที่จะถึงนี้นะครับ ครับ ช่องนี้นะครับผม ปล่อยเพลงตัวจริงเขามาแล้วนะครับ ต้นฮักกับยศภิญโญนะครับ ร้องคู่กัน ไปฟังกันเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีเจ้า